สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับอาจมีรถตัก KOMATSU นะครับเป็นรุ่น ดับเบิลยู เอ หนึ่งร้อยนะครับรุ่นห้านะครับมาแนะนำให้ชมกันนะครับเจ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นรถที่เรียกได้ว่ามีความเป็นโฉมใหม่นะครับระบบเนี่ยเริ่มพัฒนาเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับแต่ว่ายังคงความเรียบง่ายในส่วนของเครื่องยนต์เอาไว้นะครับเจ้าตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ direct ธรรมดานะครับลูกค้าครับอ่าแต่ว่าเจ้าฟังก์ชันของใหม่ของเขาเนี่ยก็จะมีอย่างตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างก็จะเป็นตัวปั๊มนะครับเป็นเกียร์ปั๊มนะครับอาจจะไม่ใช่เกียร์ torque แบบรุ่นเก่าแล้วตัวนี้จะเป็นเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกนะครับเดี๋ยวผมให้ดูสภาพใกล้ๆนะครับ นี่นะครับระบบเกียร์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นระบบเกียร์ปั๊มรุ่นใหม่แล้วนะครับเวลาที่ขับทำงานเนี่ย speed ต้นของเขาเนี่ยก็จะไวกว่าเกียร์ torque นะครับอ่าแล้วก็รูปทรงของเขาเนี่ยก็จะเป็นโฉมใหม่แล้วนะครับจะไม่เหมือนโฉมเก่าแบบรุ่นสามแล้วนะครับก็จะมีลูกเล่นนะครับอ่ามีความโค้งมนมีลูกเล่นอะไรต่างๆใส่มาให้มันดูทันสมัยดู modern มากขึ้นนะครับอ่าแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับขนาดยางของเขาเนี่ยก็จะเป็นยางเบอร์ สิบหกจุดเก้า ยี่สิบสี่ นะครับเป็นรถตัก หนึ่งจุดสอง คิวนะครับผมลืมแจ้งไปนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นรถตักที่มีขนาดบุ้งกี่ หนึ่งจุดสอง คิวนะครับเนี่ยนะลูกค้าครับ อ่าจะเป็นรถตักที่มีขนาด หนึ่งจุดสอง คิวแบบนี้นะครับแล้วก็แน่นอนนะครับขนาดยางของเขาเนี่ยก็จะเป็น สิบหกจุดเก้า ยี่สิบสี่ อยู่แล้วนะครับตามที่ได้แจ้งไปตะกี้นะครับเป็นยางมาตรฐานของรถตักไซส์ หนึ่งจุดสอง คิวนะครับแล้วก็ในส่วนแขนส่วนอกส่วนตรงตรงตรงเตงนะครับกระดูกมงกระดูกหมาเนี่ยก็เรียบเนียนนะครับไม่ได้มีรอยร้าวรอยดามอะไรเลยนะครับสีอกเนี่ยสวยเดิมหมดเลยนะครับเนี่ยนะฮะ อ่าอกเพลาสีเดิมหมดนะครับ อ่าโอเคสวยนะครับคันนี้นะครับคันนี้ก็จะเป็นสเปคหลังคานะครับเหมาะกับลูกค้าที่เอาไปเนี่ยใช้งานตักไม่ได้เขาเรียกว่าไงไม่ได้ตักทั้งวันนะครับอ่าไม่ได้ตักทั้งวันอย่างเช่นรับวัสดุก่อสร้างหรือว่างานที่เป็นแบบงานแบบว่าตักรอบหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่งหกเจ็ดเที่ยวแค่นั้นนะครับก็จะเป็นสเปคหลังคานี้ก็จะเหมาะนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเอาตู้แอร์ไปเนี่ยบางทีเราสตาร์ทนะครับตู้แอร์มันยังไม่ได้ทำงานมันยังไม่เย็นอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดความเสี่ยงกับการที่ตู้แอร์พังได้นะครับตัวนี้ก็จะเหมาะกับลูกค้าที่เอาไปตักที่หน้างานแบบว่าวันหนึ่งไม่ได้ตักบ่อยไม่ได้ตักทั้งวันไงครับก็จะเหมาะนะครับตัวนี้นะครับอ่านี่นะครับ ดับเบิลยู ร้อยรุ่นห้านะครับรูปทรงข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นโฉมใหม่ดู modern นะครับไปเปิดเครื่องยนต์ให้ดูนะครับ ปึ๊บอ่าเจ้าตัวนี้นะครับเขาก็จะใช้เป็นเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบนะครับเดี๋ยวผมให้ดูสภาพฝั่งเทอร์โบกันก่อนใกล้ๆนะครับว่าเขามีสภาพเป็นยังไงนะครับ เนี่ยนะครับสภาพเครื่องของเขาเนี่ยก็แห้งๆดีนะครับไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนของเครื่องยนต์นะครับแล้วก็เสียงเครื่องเขาก็ทำงานได้ค่อนข้างนิ่มนวลแน่นดีมากๆนะครับเนี่ยนะแล้วก็ในส่วนของพัดลมด้านหลังนะครับตัวนี้นะครับก็เป็นรุ่นใหม่เนาะพัดลมด้านหลังของเขาเนี่ยก็จะเป็นระบบพัดลมไฮดรอลิกนะครับอ่าความเร็วรอบพัดลมของเขาเนี่ยก็จะหมุนตามความร้อนของเครื่องยนต์นะครับเนี่ยนะฮะอ่ารุ่นใหม่นะครับแล้วก็เดี๋ยวเปิดเครื่องอีกฝั่งให้ดูด้วยนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งหัวฉีดนะครับเจ้าตัวนี้นะครับ ดับเบิลยู ร้อยรุ่นห้าคันนี้นะครับเขาเราใช้เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ KOMATSU ซี ดี หนึ่งร้อยสองนะครับตัวนี้นะครับเวลาที่ลูกค้าไปเนี่ยก็จะสามารถสวิตช์พวกกรองอะไรน้ำมันคงน้ำมันเครื่องต่างๆเนี่ยได้ที่ศูนย์ได้เลยนะครับอ่าตรงศูนย์นะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวไปดูสภาพเครื่องยนต์ใกล้ๆกัน นี่นะครับสภาพเครื่องยนต์เขาเนี่ยโอ้โหคันนี้แห้งสวยดีมากๆนะครับแล้วก็พอเป็นรุ่นใหม่โฉมใหม่ขึ้นมานะครับไอตัวแผงหม้อน้ำด้านข้างเนี่ยครับด้านหลังเนี่ยนะครับก็จะสามารถเป่า service ทำความสะอาดได้ง่ายนะครับเขาให้พื้นที่มาค่อนข้างกว้างนะครับตัวนี้นะครับเนี่ยนะก็จะสามารถเอาลมเป่าเอาน้ำใส่ยางล้างได้ง่ายนะครับเนี่ยนะ อ่ะโอเคอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสภาพเครื่องยนต์นะครับของเจ้าตัวร้อยรุ่นห้านะครับแล้วก็เนี่ยนะสภาพด้านตัวรอบตัวของอีกฝั่งเนี่ยนะก็เรียบเนียนนะครับตัวนี้นะครับพวกคัสทรงคัสซีนะครับตัวรถเนี่ยไม่ผุเลยนะครับ เนี่ยนะเรียบเนียนมากๆนะครับสติ๊กเกอร์ยังอยู่หมดเลยนะครับ อ่ะ หล่อนะครับหัวเก๋งไม่มีรอยผุนะครับ โอเคครับผมอันนี้ก็จะเป็นสภาพรอบคันนะครับแล้วก็สภาพเครื่องยนต์ของเจ้าตัวร้อยรุ่นห้าคันนี้ครับเดี๋ยวเราไปต่อกันในส่วนด้านบนหัวเก๋งกันต่อนะครับว่าเขามีสภาพหน้าตาเป็นยังไงนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะลอง test ความเร็วแขนความความแน่นของเครื่องยนต์ให้ดูกันอีกทีหนึ่งด้วยนะครับโอเคไปดูกันครับ ขึ้นมาในส่วนของด้านบนหัวเก๋งกันต่อนะครับเนี่ยนะอันนี้จะเป็นสภาพหน้าตานะครับของด้านบนคนขับนะครับด้านบนที่นั่งคนขับของเจ้าตัว ดับเบิลยู ร้อยรุ่นห้าคันนี้นะครับอ่าสภาพโดยรวมส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเหมือนกับ ดับเบิลยู เอ ร้อยรุ่นห้าปกติทั่วไปเลยนะครับอ่าต่างกันที่แค่เขาไม่มีกระจกนะครับแล้วก็ไม่มีช่องแอร์นะครับเนี่ยนะฮะพอนั่งแล้วอารมณ์ feeling ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็แน่นอนพอเป็นรุ่นใหม่นะครับระบบ control ของเขาเนี่ยก็จะเป็นระบบ control เดียวแบบนี้นะครับเนี่ยนะ อ่าเป็นระบบ control เดียวนะครับแล้วก็ในตัวนี้นะครับระบบเกียร์ของเขาก็จะเป็นระบบเกียร์ automatic นะครับอ่าตามสไตล์เกียร์ปั๊มไฮดรอลิกนะครับผลักหน้าผลักหลังอย่างเดียวนะครับแล้วรถเขาก็จะ run ไปนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวลอง test ให้ดูนะครับเดี๋ยวเริ่มจากเอ่อความแรงแขนนั้นก่อน นี่ครับความแรงแขนนะครับเกียร์ปั๊มแรงนะครับเดี๋ยวลองลากตัวให้ด้วยนะครับ อ่าปั๊มแรงนะครับ นะครับความเร็วการตอบสนองของแขนเขาเนี่ยก็บอกได้เลยว่าทำได้ดีมากๆนะครับเนี่ยนะ อ่าตอบสนองตามไม้ตามมือมากๆเดี๋ยวลองวิ่งดูนะครับ นะครับพอเป็นรถรุ่นใหม่เนี่ยเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกนะครับการออกตัว speed ต้นของเขาเนี่ยก็จะทำได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับแล้วก็จังหวะการเลี้ยวนะครับการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาของเขาเนี่ยก็จะทำได้ค่อนข้างนิ่มนวลมากๆนะครับ นะ นะครับนิ่มนวลมากๆอ่าเนี่ยนะครับอ่าพอเป็นรถรุ่นใหม่เนี่ยก็จะมีความแรงเนาะขับตามไม้ตามมือนะครับขับมันมากๆนะครับอ่านี่นะครับ โอเคครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพด้านบนที่นั่งคนขับนะครับแล้วก็เป็นการทดลองขับใช้งานเบื้องต้นนะครับของเจ้าตัว ดับเบิลยู เอ ร้อยรุ่นห้าคันนี้ครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับเจ้าตัวรถตัก KOMATSU ดับเบิลยู เอ ร้อยรุ่นห้าคันนี้นะครับที่มีความเป็นโฉมรุ่นใหม่ขึ้นมานะครับแต่ว่ายังคงความเรียบง่ายด้วยการใช้เครื่องยนต์ Direct ธรรมดาอยู่อย่างเจ้าตัว ดับเบิลยู เอ ร้อยรุ่นห้าคันนี้นะครับก็สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านบนขวามือได้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวอาจจะมีรูปรายละเอียดนะครับของเจ้าตัวนี้นะฮะแล้วก็เป็นวิดีโอตอนที่เขาขับทดลองใช้งานหน้าร้านกว้างๆนะครับส่งให้ลูกค้าได้ดูกันเพื่อใช้พิจารณากันอีกทีหนึ่งด้วยนะครับอ่าแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากจะลองมา test รถมาดูรถตัวจริงที่หน้าร้านกว้างๆแบบนี้นะครับก็สามารถ add ไลน์มาได้เช่นกันนะครับอาจจะมี location ของที่ร้านนะครับส่งกันให้กับลูกค้าทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับเนี่ยนะฮะคันนี้นะครับรถมาพร้อมใช้งานนะครับท่านใดที่สนใจก็อย่าลืมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะครับกับเจ้าตัว KOMATSU ดับเบิลยู เอ ร้อยรุ่นห้าคันนี้ครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ